จ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งในสวนเนาะค่ะเบิ่งในสวน อัน ที่อัน ปลูกไว้เนาะค่ะปลูกปลูกยางเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นยางหน้าเนาะค่ะยางหน้า นี่ค่ะปลูกไว้ว่างไอ้ ปลายปลายฝนนี่ไหมค่ะ ปลายฝนนี่ค่ะ กำลังกำลังงามพี่น้อง พูนจ้ะ กำลังงาม กำลังงามค่ะปลูก ปลูกสามใบตรงที่ ตรงที่ ต้นยางพาราตายเนาะค่ะสามใบ นะคะ พูดนะคะเป็นแถวไปพูดละ ไปทางนั้นก็จะเป็น มีไม้หลายอย่างค่ะอันนั้นจะเป็นไม้มะฮอกนะคะ มะฮอกกานี่นะคะมะฮอกกานี่ค่ะ งามค่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆเนาะ <coughs> ต้น ยางหน้ามันตายเนาะค่ะยางหน้าตาย งามเลยค่ะ เฮียกายปลูกไว้ มะฮอกกานี่ พี่น้องค่ะพูดละค่ะ เป็นสายเป็นแถว แถวนี้ แถวนั่นแล้วไปแถวนั่น นะคะ เดี๋ยวอีกน้อยต้นกล้วยก็ <laughs> ต้นกล้วยก็จะตายแล้วนะคะ ก็ไม้ไม้มูนี่ก็จะขึ้นมาแทนเนาะค่ะ กล้วยก็มีอยู่ค่ะกล้วยก็มีอยู่ มีมีออกเครืออยู่ค่ะออกเครืออยู่ พุ่นค่ะอยู่สูงสูง พุ่นค่ะ ร่วมกันไว้อยู่นี่พี่น้องร่วมกันไว้อยู่นี่แหละค่ะ อืมนี่อันนึงอีกเนาะค่ะเครือนึงอีก ต้นนี้ก็มีมีเครือคือกันค่ะ อยู่ในสวนนี่แหละค่ะร่วมไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะยางหน้าไอ้ยางไอ้ต้นมะฮอบนะคะ เป็นไม้ เนื้อแข็งเนาะค่ะ ไม้เนื้อแข็งค่ะ ต้นต้น สิใหญ่สิสูงแล้วค่ะ อาดลาดขึ้นบักสูงงามเลยค่ะ ไม้เนื้อแข็งแล้วก็ ใหญ่ไว้ค่ะบ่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 เหี่ยวบ่หยังเลยค่ะ ติดไว้ เนี่ยรู้สึกว่าสิใหญ่ เอโตโตโตเร็วกว่ากว่ายางหน้ากว่ากว่าทุกไม้เนาะค่ะ จ้ะ โตเร็วกว่า ไม้ทุกๆไม้เนาะค่ะ โตไวไวพี่น้อง อุ้ย เหยียบไม้หัก <laughs> เนาะค่ะ ปลูกสามไว้เนาะค่ะ ในยางพารายางพาราตายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยางก็กรีดแล้วแล้วค่ะ กรีดแล้วแล้ว ตอนกรีดยางก็บ่ได้เบิ่งดอกค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พาเบิ่งในสวนชมสวนเบิ่งไปนำกับ ยางนี่แหละค่ะ